อ่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะอ่ะวันนี้นะคะอุ๋มอิ๋มเนี่ยก็อ่ะหยิบเนี่ยค่ะทีเด็ดนะคะมาฝากหนึ่งคู่เหมือนเดิมนะ เหมือนทุกๆวันเลยนะที่อ่ามาบอกเนาะมาอัดคลิปให้เนี่ยนะคะ แต่ก่อนไปให้ทีเด็ดวันนี้นะคะ ขอไปรายงานผลนะคะสำหรับคู่เมื่อคืนนี้ก่อนนะคะ ที่อุ๋มอิ๋มได้ให้ไปเนาะอ่าอุ๋มอิ๋มนะคะก็ให้คู่ระหว่างนะคะวัตฟอร์ดกับเรดดิ้งเนี่ยอุ๋มอิ๋มนะคะก็ให้วัตฟอร์ดไปที่ราคานะคะครึ่งลูกเนาะเมื่อคืนนี้นะคะก็เอาชนะนะคะเรดดิ้งมาได้ด้วยสกอร์นะคะสองประตูต่อศูนย์เลยนะก็เท่ากับว่าทีเด็ดคู่เมื่อคืนนี้นะคะก็หวานหวานปากกันไปนะคะก็กินเต็มกันไปนะสำหรับใครที่ติดตามอุ๋มอิ๋มเนี่ยก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามก็ไม่เป็นไรนะคะก็มาตามคู่คืนนี้ก็ได้นะนะคะเพราะว่าอุ๋มอิ๋มเนี่ยให้ก่อนเกมแน่นอนนะคะไม่มีเกรียนหลังเกมแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ๋มเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คู่วันนี้นะคะที่อุ๋มอิ๋มหยิบมาฝากเลยเนาะเป็นคู่ระหว่างสตุตการ์ดนะคะพบกับอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะสองทีมนี้เนี่ยก็แข่งกันในเวลาอ่าห้าทุ่มตรงนะคะเอ้ยขออภัยค่ะห้าทุ่มครึ่งนะคะห้าทุ่มครึ่งบ้านเราเดี๋ยวไปดูสถิตินะคะการเจอกันครั้งล่าสุดก่อนของทั้งสองทีมเนาะเมื่อวันที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเนี่ยก็เป็นเอ่อสตุตการ์ดนะคะที่เอาชนะไม่ได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะและเมื่อวันที่เก้าเดือนสามปีสองพันสิบเก้านะคะก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะที่เอาชนะไม่ได้ด้วยสกอร์นะคะสามประตูต่อหนึ่งนะเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนสิบปีสองพันสิบแปดราวๆสามปีเนาะก็เป็นอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะที่เอาชนะไม่ได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะคะอ่าหลังจากเนี้ยน่ะ ก็ไปต้องไปนับมันละหลังจากที่อ่าพศสองพันสิบแปดเนาะก็ไม่ต้องไปนับมันแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะนักเตะเปลี่ยนนักอ่าโค้ชเปลี่ยนเป็นไปได้เสมอนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะฟอร์มหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมก่อน เดี๋ยวมาดูทางเจ้าบ้านก่อนนะคะเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยฟอร์มหกนัดล่าสุดเลยนะก็นะคะเป็นการชนะมาสี่นะคะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเนาะ อ่ามาดูของทีมเยือนบ้างหกนัดล่าสุดเลยนะคะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะก็เป็นการชนะมาหนึ่งนะคะเสมอสองแพ้สามนะ นะคะอ่าเจ้าบ้านสตุตการ์ดเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังนะคะก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เลว ไม่เลวนะเออไม่เลวนะเพราะว่าเกมลีกในบ้านหกเกมหลังสุดเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมาเลยนะคะก็เก็บชัยไม่ได้ถึงสี่เกมด้วยกันนะขณะที่ทีมเยือนอย่างอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผลงานในภาพรวมในช่วงหลังนะคะก็ ถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะเกมอ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนัดล่าสุดในรอบแปดทีมนะคะก็เพิ่งแพ้มา ก่อนในยกแรกนะคะในเกมลีกสิบเกมหลังสุดเนาะก็เก็บชัยไม่ได้แค่ อ่า สี่เกมนะคะ ฟอร์มภาพรวมถือว่ายังค่อนข้างดูต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขาเองอยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่เกมนี้นะคะมองว่าเนี่ยไม่น่าจะดูเป็นงานที่ง่ายอย่างแน่นอนนะนะคะ เพราะว่าคู่นี้ถือว่าเป็นการตัดแต้มในการลุ้นโควต้านะคะ โควต้าบอลถ้วยยุโรปนะคะ ยุโรปเนาะนะคะ กันโดยตรงเลยแหละนะคะ ทำให้เกมนี้เนี่ยอิมเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดนะคะ เจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดเนี่ยจะรักษาสถิตินะคะ ไม่แพ้ใครเนี่ยเกมลีกในบ้านเป็นเกมนัดที่เจ็ดติดต่อกันได้แน่นอนเนาะนะคะทำให้คืนนี้เนี่ยอิมขอเลือกเชียร์นะคะ ขอเลือกเชียร์สตุตการ์ดเนี่ยที่ราคาครึ่งลูกนะสำหรับคืนนี้นะคะอ่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจนะคะ ก่อนการลงทุนทุกครั้ง อุ๋มอิ๋มจะย้ำทุกๆ อี พี เลยก็ว่าได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากได้ทีเด็ดมากกว่าหนึ่งคู่ที่อุ๋มอิ๋มให้ไปเนี่ยอ่ะก็สามารถตามไปเอาได้ในกลุ่ม Super วี ไอ พี อุ๋มอิ๋มเลยนะคะ ที่มีแจกกันทั้งบอลสดบอลสเต็ปนะคะอ่ะเดี๋ยวเอากลุ่มมาโชว์ดีกว่า ไม่พูดมากเนาะนะคะ เอากลุ่มมาโชว์ดีกว่าเห็นไหมนะคะว่าในกลุ่มเนี่ยของ วี ไอ พี นะคะอ่าโมฟันเนี่ยก็กลุ่ม วี ไอ พี โมฟันเนี่ย มีการนำเล่นกันสดๆให้สมาชิกเนี่ยได้มีกำไรกันทุกๆวันเลยนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวเอามาโชว์เลย วันนี้นะคะก็บวกไปแล้ว หกเจ็ด ไม้แล้วแต่สมาชิกเนาะเนี่ยเห็นไหมนะคะ ตรงนี้ก็บวกไปแล้วนะคะ พันสองร้อย นะสมาชิกเนี่ยเออนะคะ โอ้โห นี่ก็บวกกันไป สี่หมื่น โอ้โห เหนาะๆนะคะ อยู่ในกลุ่มเนี่ยมีได้มากกว่าเสียแน่นอน มีนำเล่นกันสดๆนะคะ ตั้งแต่สามโมงนะคะ สามโมง แล้วก็อีกหนึ่งรอบจะเป็นห้าโมงตรงนะคะ อยากมีกำไรอยากมีรายได้แบบนี้นะคะ รีบสมัครเข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะ ที่ แอท โมฟัน เนาะนะคะ แอท เอ็ม โอ เอฟ ยู เอ็น อย่าลืมแอดนำหน้านะคะ หรือติดขัดตรงไหนเนี่ย สามารถแอดไลน์ส่วนตัวอิ่มมาได้เลยที่โชว์อยู่หน้าจอเนาะ ด้านซ้ายมือเอ่อซ้ายมือด้านล่างนะคะ เอ ยู เอ็ม ไอ เอ็ม ศูนย์แปดเก้า ทักมาแล้ว แอด ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็แท็กเอ่อเอ่อไม่ใช่ทักสิทักสิเออทักอุ๋มอิ๋มมานิดนึงนะคะนะเพราะว่าอุ๋มอิ๋มอะบางทีแบบ แอดเป็นเพื่อนมาแล้วแต่คือมันไม่เห็นจริงๆนะคะเนาะ ก็อยากให้ เอ่อมีรายได้มีกำไรนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยโควิดกลับมารอบที่สามแล้วนะคะเนาะนะคะ ถือว่าแย่เลยสำหรับคนที่ไม่มีงานนะคะ ไม่มีงานไม่มีรายได้เนี่ย แต่ท่านเข้ากลุ่มนี้มานะ ท่านมีรายได้แน่นอน อุ๋มอิ่มรับประกันได้เอาหัวรับประกันได้เลยนะ มีรายได้แน่นอน สมัครตอนนี้หนึ่งร้อยบาท กระซิบบอกเลยว่าหนึ่งร้อยบาทนะ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีๆกันไปเลยนะนะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมอีกนะ เข้ากลุ่มนะคะ ถ้าเข้ากลุ่มเนี่ยแล้วเสีย การเข้ากลุ่มเนาะเสียเงินอีกนะมาบอกอุ๋มอิ๋มได้เลยนะคะนะอุ๋มอิ๋มจะจัดการมันเองนะคะสำหรับทีเด็ดคืนนี้ที่ให้ไปเนี่ยชอบก็ตามนะคะไม่ถูกใจแค่ปล่อยผ่านนะคะก็ขอให้คืนนี้เฮงๆรวยๆนะกับการแทงบอลเนาะนะคะทีเด็ดที่ให้ไป อย่างที่บอกไปว่าเป็นแค่แนวทางเงินท่านท่านตัดสินใจเอาเองนะคะอ่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ